ครับกาสวัสดีช่วงเช้าของวันที่2กันยายนพ.ศ. 2567กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ มีหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับมีทั้ง ราคาถูกราคาแพงปะปนกันไปตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ขอเฮาบริการ ส่งฟรี200 กิโลเมตร เรากับบริการเก็บเงินปลายทางครับถ้าท่านยก2โคมขึ้นไปผมส่งฟรีให้300 กิโลเมตรครับพี่น้องครับเอาไปราคาเรากันไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิไล่เป็นชุดไหนนะครับไล่ มีทั้งราคายกราคาแยกครับพี่น้องครับเดี๋ยวท่านฟังให้จบคลิปครับผู้ใดอยากยกไปเลี้ยงกะถ้ารอฟังในคลิปครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิก้าวเป็นชุดเป็นชุดไปก่อนครับในชุดที่หนึ่งนี่กันครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่125บวกด้วยครับแม่เป็นไทยกลางพื้นบ้านเฮาครับนี่ครับ ลูกผสม บามันก็จะออกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมังตัวแม่คนนึงครับนี่ครับ แม่สดๆครับลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ให้มันชัดๆผูกรามได้ แม่รุ่นท้องนะครับลูกชายอายุ3 เดือนแม่รุ่นท้อง นี่ตัวแม่ พยายามถ่ายใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้อง เห็นชัดที่สุดแล้วครับ หนังหนาๆพ่อเลี้ยงครับ นี่ตัวลูกไส้ครับ นี่ตัวลูกไส้อายุ3 เดือนแม่รุ่นท้อง สำหรับชุดที่หนึ่งนี่ เอาไป 16,000 บาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ชุดที่หนึ่งผ่านไปบัดนี้มั่งชุดที่สองเป็นงัว3 ตัวครับพี่น้องครับ ประกอบด้วยตัวเมีย2ตัวผู้หนึ่ง ตัวผู้นี่ก็เป็นงัวเล่ อายุ5 เดือนบวกครับพี่น้องครับเนื้อแน่นๆนี่ครับ ยานมเหรอครับบ่ลองหานมครับพอแม่เพิ่นแยกขายไปตัวโดนหรอครับเพิ่นก็เลี้ยงแยกมาตัวโดนหรอครับนี่ตัวผู้ชาโลเล่แล้วก็แม่สาวอายุ6 เดือน เป็นลูกผสมบามันนี่ครับ แล้วก็แม่สาวไทยกลาง ทับโตผ่านรอบได้เดือนกว่าเอาไปรุ่นทองเอาครับอันนี้ก็สูงเมตร 30เนี่ยเป็นงัวโบดครบเครื่องหนังหนาๆนี่ครับ เห็นชัดๆ หนังหนาพ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับ ในชุดที่สองงัว3 ตัวครับเอาไป 23,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับวันนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากยกนะครับยกชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองใส่กันถ้าร่วมกันงวดทั้งหมด5 ตัวครับถ้ายกเนี่ยผมส่งให้300 กิโลอย่างที่น้ำเลี้ยนครับ เอาไปในราคา 36,000 บาทครับถ้ายกได้ครับพี่น้องครับงวด5 ตัว 36,000 บาท บัดนี้ เดี๋ยวไล่ลูกออกมาครับมาเมืองชุดที่สามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ลูกสาวคนออกไปครับนี่ครับสดๆบรูมี่ครับ ไปไป <laughs> ไปไป พาน้องออกไปแล้วลูกแล้วไปไปไปออกไป นี่ครับง้อคอกเดียวกันครับพี่น้องครับง้อ ก็เลยติดกันไปนำกัน ในชุดที่ 3ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นกำลังย่างไปอยู่ครับเป็นงัวลูกแรกอายุ3 เดือนกว่า แม่สูง140บวกด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปในราคา 23,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับปรับลดราคาลงให้แล้วครับ 23,000 บาท ตัวลูกสาวก็ สวยงามอยู่เลยครับพี่น้องครับตามท้องเรื่องนะครับพี่น้องครับเนื้อหนังดี นี่ครับตัวแม่กับหน้าเขาดีเป็นงัวแม่ไหมนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มึง ชุดที่4ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกอายุ ส้นขวบแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็แม่ท้องอีก7 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับแม่ท้าย140บวกลบ2ประกันท้องให้7 เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปในราคา26,000 บาทนี่ครับพี่น้องครับ 26,000 บาท ซื้อ2ได้3เลยครับประกันท้องเอาไปร้อยกินน้องได้เลยครับพี่น้องครับ บัดนี้ อันนี้ชุดที่4นะครับพี่น้องครับมาชุดสุดท้ายชุดที่5ครับพี่น้องครับเป็นแม่ว่าจิวทองนี่ครับ ทองพอแองกัดใบหลอดหายบ่ต้องถามหาใบหลอดแต่ทองแท้100%ครับ ทับแองกัดไว้ครับพี่น้องครับ ท้ายสูง135บวกสายพันธุ์ที่หายากตลาดต้องการครับพี่น้องครับ แม่เป็นว่าจิวนี่ครับว่าจิวแท้ครับ ท้องแก่8 เดือน สำหรับชุดที่5แม่ท้องแก่เนี่ยเอาไป 23,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับราคาเราเล่าเลยครับ 23,000 บาท บัดนี้ กรณีพ่อแม่พี่น้องอยากยกงัวใหญ่ของทางคอกไปเลี้ยงนะครับชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ครับพี่น้องครับ งัวทั้งหมดตัวเมีย5ตัวครับท้องแก่2แม่ ซื้อหาได้7นะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาเราเล่าครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 65,000 บาท นี่ครับถยกด้วยครับ งัว5 โต7หัวใจร้อยไงครับพี่น้องครับ แม่ไทยไงบามันแม่ว่าจิวมีทองแก่2ตัวฟังบ่พี่ครับ 65,000 บาทราคายกครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปเลยครับ ไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มงัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ครับมักชุดใดอยากยกอยากแยกบ่เข้าใจชุดใดก็โทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งคอกกะเช่นเดิม ก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวดีๆอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสาใจครับ โทษแล้วมั่นใจว่าซื้อได้อีหลีก็จงสั่งเข้าไปส่งครับพี่น้องครับเพราะว่าเห็นใจทั้งเฮานำถ้าโทษแล้วบ่เอานี่เกิดความเสียหายแน่นอนครับหาเดินทางไป 400-500 กิโลเราบ่เอางัวนี่โอ้มันสุดยอดครับพี่น้องครับ มันแย่ครับถ้ามั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมเลยได้ครับเพราะว่าของเฮาบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ งัวไปถึงบ้านถึงซองก็จองเก็บเงินกันครับงั้นผมสิไปส่ง400-500 กิโลผมก็บ่เคยเรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ